สวัสดีครับ พบกับผมเลยโอริโอจาก Paws Up อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราเป็นคลิปที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะมาบุกครัวของขนมเจ้าดังยี่ห้อหนึ่งครับผม ชื่อว่า Tail Wagger ครับผม หลายๆคนอาจจะรู้จักกับขนมยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นขนมสุนัขโฮมเมดครับที่ทำมาเพื่อน้องหมาโดยเฉพาะ โดยเฉพาะน้องหมาที่มีอาการแพ้เนื้อต่างๆนะครับ เพราะว่าขนมอันนี้เนี่ยก็จะทำจากผักอย่างเดียวเลยนะครับ เรียกได้ว่าเจ้าของก็อุ่นใจ healthy มากแล้วน้องหมาก็รักมันมากเพราะมันหอมสุดๆเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาขอรบกวนเวลาเจ้าของของแบรนด์ Tail Wagger นะครับเขากำลังทำครัวกันอยู่ข้างในนะครับออเดอร์ล้นเลย ยังไงผมจะไปบุกให้ทุกคนได้ดูกันว่าข้างในเนี่ยเขาทำอะไรเป็นยังไงบ้าง แล้วขนม Tail Wagger มันมีดีอะไรครับผม โอเค ยังไงเราไปตามกันเลยครับ ลุย โอเคไป สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้นะครับพี่น้องครับเจ้าของแบรนด์
อ่าค่ะ
Tail Wagger ครับผมก็จริงๆแล้วกระซิบก็คือเป็นญาติกัน <laughs> นั่นเองนะครับก็เลยเอ่อถือโอกาสมาบุกบ้านพี่น้องนะครับผมว่าเอออยากรู้ว่าพี่น้องทำขนม
<laughs> อืม อืม
Tail Wagger ยังไงนะครับ แล้วมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง มันน่ากินขนาดไหนครับผมยังไงขอรบกวนด้วยนะครับ
โอเคได้เลยค่ะอ่ะเข้ามาเข้ามา
โอเค
อืม โอริโอ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในครัวของ Tail Wagger กันแล้วนะครับผมก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกระบวนการผลิตกันนะครับ ก็อยากจะมานั่งคุยชิวๆกับพี่น้องก่อนนะครับ ว่าเออ Tail Wagger มีความเป็นมายังไง แล้วเติบโตมาขนาดนี้ได้ยังไงครับ ก็โอเค ก็เริ่มกันเลยว่า เอ๊ะทำอะไรครับทำให้พี่น้องถึงตัดสินใจมาทำขนมให้น้องหมาครับผม
อ๋อ ก็เริ่มจากหมาที่บ้านนะคะโอลาฟอะค่ะเขาเป็น Westie Terrier เนาะเขาก็
ครับ
สักขวบกว่าๆเขาก็เริ่มมีอาการแพ้ก็ไปหาคุณหมอก็
อืม
ก็เลยมาค้นพบว่าเออจริงๆเขาแพ้พวกอาหารสำเร็จรูป อ่าเราก็เลยเปลี่ยนอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมาเป็นอาหารปรุงสุกทำให้เขาทานแทน
อ๋อครับ โฮมเมดเลยใช่ไหม
homemade เลยใช่ ก็ทีนี้แต่ว่าอาการแพ้มันก็ยังไม่ได้หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยมาดูว่าเอ๊ะ มันยังมีอะไรที่เป็นพวกของสำเร็จรูปอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ๋อมันก็คือขนมนี่เองเพราะว่า
ครับ อ๋ออ่าครับ
อ่าเพราะว่าทุกวันเราก็ต้องโอลาฟก็จะมีมื้อขนมแล้วก็ไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรฝึกด้วยใช่
ฝึกด้วยเล่นกับน้องโอลาฟโอเค
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเราก็ มาลองทำขนม ให้น้องทานในตอนแรกนะคะ
ครับ
อืม
แล้ว
ก็ค่ะ
อ่าแล้วเลือกวัตถุดิบอะไรยังไงครับว่าขนมที่มันก็มีหลายแบบเนาะ
อืม
เราเลือกยังไงครับทำไมถึงกลายมาเป็นขนมตัวนี้ได้
ตัวนี้ใช่ไหมอ่าก็เราก็ไปศึกษาดูว่าเอ๊ะหมาเนี่ยกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้ ก็ดูว่าอ๋อก็เลยมารู้หลายอย่างเลยว่าเอ๊ะนมเนยก็กินไม่ได้นะยีสต์ผงฟูอะไรก็ไม่ได้ ก็ก็เลยพยายามหาว่าอะไรที่มาทดแทนได้บ้าง ก็เลยเริ่มลองทำหมาก็ลองดูว่าเอ๊ะมีผักตัวไหนบ้างที่มีประโยชน์นะก็เลยอ่ะมีบรอกโคลี่มีแครอทมีฟักทองอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เลยเอามาลองลองผสมดู
อ่า ครับ โอเคครับแล้วอะไรครับที่ทำให้ทั้งน้องหมาแล้วก็พ่อแม่ของน้องหมาเนี่ยติดใจขนม Tail Wagger ครับจุดเด่นจุดขายมันคืออะไรช่วยบอกผมหน่อยครับ
จุดเด่นคือความหอม
ครับ
อ่าเพราะว่าเราอบใหม่ตลอดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเปิดถุงออกมา กลิ่นมันจะขึ้นมาก่อนเลย
อืมน้องหมาวิ่งมาเลย
น้องหมาวิ่งเอ่อพ่อแม่น้องหมาก็แบบเฮ้ยทำไมมันหอมอย่างนี้
ครับ
อ่าก็แล้วก็หลายคนก็ได้ชิมนะหลายคนก็ชิมก็บอกว่าชิมได้เพราะมันเป็น
อืม
human grade อยู่แล้ว
อ๋อก็คือเรียกว่าเอาอาหารของเราเนี่ยแหละเกรดเดียวกันมาทำให้น้องหมากินเลย
อืม ใช
ครับผ่ม
ใช่แล้วก็แล้วก็แน่นอนมันก็มีความกรอบที่หมาก็เอาไว้ขัดฟันด้วย
ครับ อ่าใช่โอเคครับก็อ่าก็เรานั่งคุยพักเหนื่อยกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า Tail Wagger ทำขนมกันยังไงครับผมโอเคตามไปดูกันเลยครับเราก็มาอยู่ตรงที่พี่น้องใช้ผลิตขนม Tail Wagger นะครับถ้าทุกคนเห็นมันก็คือครัวประจำบ้านนั่นเองแสดงถึงความ homemade เลยนะครับก็พี่น้องทำอาหารให้ตัวเองกินให้ลูกสาวกินทำให้เพื่อนบ้านกินอะไรเงี้ยก็ผลิตขนม Tail Wagger ที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับก็รับรองในเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยกินได้ homemade แน่นอนครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของวัตถุดิบดีกว่าว่าขนม Tail Wagger เนี่ยมีอะไรเด็ดอยู่ข้างในบ้างครับ
อืมก็อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนผสมหลักนะก็จะมีแป้งสาลีแป้งโฮลวีตไข่ไก่น้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำเปล่า
ครับผม
นะคะอันนี้เป็นตัว base หลักแล้วก็
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของตัวที่แต่ละรสชาติละว่าจะมีบรอกโคลีมีฟักทองมีข้าวโอ๊ตแล้วก็มีแครอท
ครับอ๋อก็คือตัวน้ำมันมะพร้าวที่บอกไปเมื่อกี้ว่าแทนที่จะใช้เนยกับนมใช่ไหมครับเราก็ใส่น้ำมันมะพร้าวเป็นตัวเชื่อมให้มันเกิดความอร่อยแทน
ค่ะ อืม ใช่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 
อืม ครับ ครับก็หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรครับ
อืม ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะต้องผสมนะส่วนผสมทุกอย่างเนี้ยให้มาเข้ากันเพื่อปั้นเป็นแป้งโด
ครับ
ก่อนที่จะมาคัดเป็นคุกกี้เป็นตัว
อืม
รูปกระดูก
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะอ่าผสมเป็นทำสาธิตเป็นตัวแครอทให้ดูแล้วกัน
โอเคจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับในขั้นตอนนี้
ก็ขั้นตอนนี้ปกติก็จะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเพราะว่าเราต้องนวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี้ยเข้ากัน
อืม
ค่ะก็จากเมื่อกี้ที่เราผสมเสร็จแล้วเนาะเราก็ได้เป็นแป้งโดมาหนึ่งก้อนแบบนี้
ครับ ผมจะทำขนม Tail Wagger ได้ก็ต้องมีพลังแขนอันทรงพลังนะครับ
อันนี้ก็ประดิษฐ์เองนะเพราะว่ากดทีละอันไม่ไหวไม่ทัน
อ่า
อ่าก็เลย
อ๋อประดิษฐ์เองก็คือเอามา
ใช่ เอามาประกอบใช
ติดติดติดกันอย่างนี้แล้วกดเลย
่
แล้วก็
อ่ะก็ตอนนี้ก็ หลังจากที่ตัดเป็นรูปกระดูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียงใส่ถาดพร้อมเข้าเตาอบแล้วนะคะ อ่ะแล้วตอนนี้ ก็
อบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เป็นไงบ้างเต้
โอ้โหหอมมากกลิ่นนี้ลอยขนาดใส่หน้ากากยังกันกลิ่นอันหอมหวนนี้ไม่ได้ <laughs> หอมจริงๆ อันนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม นี่ขนาดคนยังอยากกินเลยนะเนี่ยมันกินแบบเหมือนคุกกี้อ่ะวันนี้นะครับขนม
อืม
Tail Wagger ก็ได้เอาออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็จากที่คุยกันไปต้นคลิปที่ทางพี่น้องบอกว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันเป็น human grade เลยกรรมวิธีในการผลิตก็เหมือนกับที่เราทำกินกันเองนั้น ก็สามารถกินได้ใช่ไหมครับพลอันนี้คือหอมมากอยากจะขอลองชิมหน่อย
กินได้ อ่าได้เลยอ่า
ได้เลยใช่ไหมอันนี้ไม่ร้อนแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ร้อนก็อุ่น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 
อุ่นๆอุ่นๆโอเคได้ครับเดี๋ยวลองหน่อย
อืม อืม
เวลาไม่ต้องอันนี้ของพี่เต้เข้าใจไหม
อืม <laughs>
อืมอืม เออมันกรอบมาก คือ ถ้าให้คนกินก็อาจจะแบบ ไม่ได้ถูกปากขนาดเพราะว่ามันกรอบแต่ว่าคิดว่าสำหรับน้องหมา ที่ทะเลาะกันแล้วแย่งขนมกัน
อ่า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 ให้รางวัลให้รางวัล
น้องหมาก็น่าจะชอบ
โอริโอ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 นี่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 เอออ่ะที่รักที่รักโอเค
ไม่ต้องแย่งกันทำขนมเยอะ อืมแต่รสชาติก็แบบ
<laughs>
ก็จืดๆนะสำหรับน้องหมาก็ไม่ควรกินรสที่มันจัดอยู่แล้ว
อืม
อืม ก็จืดๆหอมๆครับ
อืม
ถามว่าอร่อยไหมต้องถามหมา
<laughs> อืม
อร่อยไหมครับ โอริโอตอบกล้องหน่อยเร็ว อร่อยไหมครับ โอ้ อร่อยไหมครับ นี่ดูหอมแค่ไหน ฟังเสียงจมูกโอไว้ก่อน ก็อันนี้ที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นขนมหมารูปเป็นกระดูกใช่ไหมครับ
อืม
อยากรู้ว่ามันมีแค่แบบเดียวหรือเปล่าหรือว่าเรามี product ตัวอื่นด้วยไหมครับ
อ๋อ เราก็จะมี product ที่เป็น treat ด้วยก็คือเอาไว้สำหรับฝึกน้องหมา
อืม
ก็คือจะทำเป็นชิ้นเล็กๆไซส์นี้นะคะ
ครับ อ๋อ ก็คือเหมาะกับน้องหมาตัวเล็กด้วย แล้วก็แบบอาจจะเป็นลูกหมาหรือน้องหมาไซส์เล็กหน่อยอย่างโอริโออย่างเงี้ยก็
อืม
อาจจะเหมาะกับเป็นตัวนี้ใช้ฝึกได้เคี้ยวง่ายกว่าใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วอันนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมครับสำหรับ เอ่ อ
Paws Up ใช่ไหม
PawsUp ใช่ไหมคนดูของ PawsUp นะครับ ก็คือตอนนี้ PawsUp เนี่ยเรามีทำ clicker นะครับสำหรับฝึกน้องหมาโดยเฉพาะนะครับผมเป็นลายของ PawsUp เอง ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ เราก็มา co กับ Tail Wagger Tail Wagger เขาบอกว่าถ้าเกิดใครซื้อ clicker นี้ไปนะครับ ก็จะแถมเป็น treat ใช่ไหมครับ ขนมอันนี้เลยนะครับ
อืม
ไซส์นี้เลยไปให้ฝึกก็เรียกได้ว่าพร้อมฝึกกันเลยทีเดียวทั้ง clicker ทั้งขนมฝึกก็ฝึกได้เลยครับผม แล้วเอ่อถ้าผมอยากจะซื้อขนมของ Tail Wagger ไปให้น้องโอริโอกินเนี่ย สามารถที่จะหาได้จากช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อ ก็คือเราจะขายทางออนไลน์นะคะ ก็คือทาง LINE Shop เนาะ
อ่า มี LINE Shop ของตัวเองด้วย
มี LINE Shop ของตัวเองด้วยก็คือ at tailwagger dot th
ครับ
นะคะ
มี Facebook ใช่ไหมผมเห็นเพจอยู่
อ่า มี Facebook Instagram นะคะ
ครับชื่อเดียวกันเลย
แล้วก็ไลน์ Official ชื่อเดียวกันเลยคือ tailwagger dot th
อ่าโอเค เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ
อ่า ได้ขอบคุณมากแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย
อ่า ครับผม
เราก็มีไปฝากขายตาม Dog Park ด้วยนะคะ
อ๋อ มีที่ไหนบ้างครับที่วางอยู่ณ
ก็อันนี้หลักๆก็จะมีอันแรกก็จะเป็นร้าน
ตอนนี้
Mocky Doggy ที่ Tail and Tail
ครับ
นะคะ แล้วก็มี Dog Park สี่สิบเก้า
อ่า
มี Dog Wife อยู่เอกมัยมี Summer Dog Pool
ครับ โอ้
อ่า แล้วก็มี Dog Days Bangkok ด้วยอยู่แถวรามอินทราแล้วก็กับ
อืม
โดควาบิสโตรที่เป็นสวนน้ำอืม
อืม โอเค เรียกได้ว่ามีเยอะมากนะครับ ก็คือใครที่พาน้องหมาไปเที่ยวตามที่ต่างๆพวกนี้
อ่า
สามารถแวะเข้ามาซื้อลองชิมได้กันนะครับผม แล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคานะคะ ก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่เป็นแบบว่าถุงปกติมาตรฐานเนี่ยราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาท
อืม
นะคะ
ก็ไม่แพงเลยนะครับ เทียบกับสิ่งที่เราทำแบบโหทำโฮมเมดมาเมื่อกี้นั่งดูก็สองสามชั่วโมง
ใช่ อืม
ใช่ไหมครับ
<laughs>
อ่า
ใช่ แล้วก็แต่ถ้าใครที่แบบว่ายังไม่มั่นใจหรือว่าอยากให้น้องหมาเนี่ยได้กินแบบหลากหลาย
ได้ลองชิมก่อน อ่า
หลากหลายเนี่ยเราก็จะมีเป็นแบบรวมรสนะคะ ก็คือจะมีสี่รสเลย
สี่รสเลย มาให้ลองชิมก่อนว่าน้องหมาเราชอบรส่ไหน
นะ ใช อ่า ก็คืออันเนี้ยรวมแล้วก็มันก็จะถูกแพ็ครวมอยู่ในเป็นถุงนี้
ครับ
นะคะ ก็จะระบายสีสี่รสเลยอันนี้ก็จะสองร้อยหกสิบห้าบาท
อ่า อืมโอเค
อือฮึ ค่ะ ส่วนตัว treat เนี่ย เราก็จะขายแบบรวมรสไปเลยก็คือจะเป็นถุงเล็กๆแบบนี้สี่ถุงเหมือนกัน
รวมรสสี่รสเหมือนกัน
ใช่ก็คือสองร้อยหกสิบห้าเท่ากันกับรวมรสจ้ะ
อ่าราคา เท่ากันโอเค ครับผม
ค่ะ
มีสามแบบเนาะ
ใช่ใช่
โอเค
อืม
ก็ครบแล้วนะ วันนี้เราก็ได้มาพาทุกคนมาดูเบื้องหลังในการผลิตขนมโฮมเมดของ Tail Wagger นะครับ เรียกว่าเห็นกันสดๆเลย ทำกันในครัว
<laughs>
วัตถุดิบเป็นยังไงนะครับ มันโฮมเมดขนาดไหน คุณภาพดีมากนะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งทางที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมน้องโอริโอ แล้วก็พี่น้องจาก Tail Wagger นะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ บ๊ายบา
ย
ย